งูเข้าบ้าน
จับคอก่อนพี่ เออ แกสั่นอะไรนะแก
โอ้ย มันจะวิ่งมาหาพี่ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะขับนี่ขับนี่ขับนี่ เฮ้ยหนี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 กูหนีกูหนี กูหนีว่ะ หนีหนีหนีมันหนีครับ มันก็กลัวตายครับ แต่กูไม่กลัวตายวะกลับดีกว่า นี่ครับ ไปแล้วบายบายงูจ๋า นี่ครับ ป้ามาตามให้ไปจับงูครับป้าข้างบ้านครับไปเดี๋ยวเราไปจับงูกัน
เออไม้กันที่
อันนี้คือไอตัวจับงูรุ่นที่ผมขายไปครับต้องหนาแหละไหนเด็บเอ้ย นี่ครับยาวสองเมตรครับ สำหรับจับงูจับสัตว์พิษครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช้งานได้ไหมไป
อันนี้ทำมาสองปีกว่าแล้วครับ
สองปีอะ
เพิ่งได้ใช้งานจริง วันนี้
เอ๊ะเจ๊ทำไมของเองยาวจังวะอันนี้มันก็ไกลวะ
แต่พี่แบงค์อันสั้นมันก็มีนะต้องดูดิพี่
นั่นแหละ
มันก็ไกล
เป็นไงคอขาดเลย
ไม่ไกลหรอก
เดี๋ยวไปดูดิ
เอาพี่เบสพี่เบสจับหัวแกจับตัวไง
ว่าไง
เดี๋ยวพี่ไปดูไอ้ชั่วโมงข้างหลังดิ มันมีชั่วโมงข้างหลัง
นักล่าอีกแก้ว
ไปครับทีมงานพร้อม
ทีมงานทีมงาน
ทีมงานพร้อมครับ
ตัวกระโดด
เขาเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้ที่แบบจับงูจับอะไร
กู้ภัยกู้ภัย
เร็วๆนี่นะพวกกระโดดขึ้นเท่แล้วนะเห็นไหมนะ
กู้ภัย <laughs>
เจ้าของบ้านกระโดดขึ้นเท่
ใครก็โดดขึ้นแค่ ไปครับไปไปดูงูเห่ากัน งูเห่าไม่เป็นไรครับไม่กลัวกลัวงูกัด
บอกบอกงูเห่างูเห่าได้ยินเสียงหมาเห่านี่นาแตกเลยนะ
ยัง
เฮ้ยมันสไลด์ไม่ได้ไงวะ
อะไรอะ
เนี่ยมันจุเดียวเองเนี่ย
นี่ครับ ที่จับงู
ทำไงวะเนี่ย
อันยาวอันสั้น
ไอ้เดฟอะเท
ด้วย ในห้องโน่นไปฉาย
ไหนพี่
ไปฉายมีปะนะ เฮ้ยไม้ก็ยาวไม่ย่องเหรอ
ต้องดูสถานการณ์ก่อนเลยมาดิมาดิ
ดูดิดูดิ
อยู่ขวาเลยอยู่ใต้เตียง
ไหนเห็นแล้ว มี
เฮ้ยไม่ใช่งูเห่า
งูอะไรอ่ะ
งูสิง
โอ้ยงูสิง
งูอะไรก็กลัว
เอาดิ
ไฟฉายไม่มีไม่แจกไอ้ฟิล์มเข้าไปดิ
ไม่แจ่ม
ให้เขาจับให้ปะล่ะให้เขาจับปะล่ะ
ฮะ
ให้เขาจับปะล่ะ
จับอะไรจับไฟฉาย
จับงูอ่ะ
จะเข้าไปจับอ่ะเอาดิ
อ๋อ อ๋อ
เข้าไปจับเองไง
มันไม่ใช่งู งูอะไรอ่ะ
งูสิง
งูสิง
งูสิงงูสิง เฮ้ยมันไปกวนมันทางนู้นออกมาวะ
งูชัยนาท
จับเลยปะ
เอาสิ
เอาเลยนะ
เอา
ตีแบงค์ก็คอยจับคอนะ
โอ้
เดี๋ยวผมข้ามหางมันออกก่อน
พูดไปได้
มับไม่โดน
ไม่โดนว่ะ
เอ็งจับคอเลย
ฮะ
เอ็งจับคอเลยเดี๋ยวออกมาข้างนอกพี่จับหาง
เอาได้ดิ ได้ดิ
ฟิล์มถือไฟฉายที่ฟิล์ม
มานี่ หาไปฉายให้มา
ถือไฟฉาย
เฮ้ยกล้องกล้องมาใกล้ๆนี่
มับผิด
เอาไอ้นี่เอ้ยไม่ถึงมัน
เออมันสู้มันสู้มันสู้
ไม่เห็นแล้ววะ
มับแล้วเด็บมับ
โอ้ ได้ผลได้ผลวะ
ใจเร็ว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 
ได้ผลแล้วได้ผลแล้วออกไกลไกลไกล
จะไว้จะไว้จะไว้ วิ่งวิ่ง
มับเดี๋ยวมันหมุนไม้มันทางนี้เนี่ยไอ้คนจับ
เอาไว้ฉายไปแล้วก่อน
เอาพี่แบงค์
นี่มาแล้ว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 
พี่แบงค์
เฮ้ยงูอะไรวะเนี่ยงูสิง
เอาอีกอันนึงแล้ว
พี่แบงค์มาจับหัวดิ จับคอไว้พี่แบงค์ไปไหนเล่ามาจับหัวดิ
กูก็ไอ้เฮียแล้วถือไม้นี่ไปด้วยไอ้โดหลบดิ
งูเข้าบ้าน
มาจับคอไว้ก่อนพี่ เออ แกสั่นอะไรแล้วแกสั่นกาแฟพี่แบงค์
โอ้ย
มับ
อยู่ไหมนะ
ไม่รู้ว่ะ
ผมผมละแล้วนะ
ตายอะพี่แบงค์
อย่าเพิ่งละดิเอาละแม่งเลย
มับ
พอกันเลยเราอะ
เอากินไม่ถูกอะเอาไปไหนเนี่ย
เอาไปปล่อยดิ
ฮะ
เอาหลบดิ
คืนสู่ธรรมชาติ
เอาธรรมชาติเราเราเราไม่ทำร้ายสัตว์นะ
หลังบ้านเลย
ป่าป่าเออ หลังบ้านไหน
เอ้ยหลุดว่างผมหลุด
เออของเองหลุดของพี่ก็จะหลุด
เฮ้ย
จับหัว
บ้านปลาข้างบ้าน
หัวจับอยู่
ไป
ไอ้บีมามือจับหัว
แล้วปล่อยไหนอะ
มันหายใจไม่ออกแล้วมั้งพี่
ฮะ
ตายแล้วพี่รัดหัวมันนะผมว่า
รัดแม่งตาย
ไปพี่
ไปไหนอะ
หลังบ้านเลย
ฮะ
หลังบ้านเลย
เขาจะทุบอะ
เอาทุบปะ
หลังบ้านมันก็มาใหม่ดิ
ทุบเออนู่นน่ะค้อนยังใหญ่ๆอะนะไอ้
เนี่ยโยนข้ามไปฟากนั่นนะ
ไป
โด้นั่นน่ะค้อนน่ะ
แค่คีบหัวมันก็ตายนะพี่แบงค์คีบตาปิ้นแล้วนะ
แบงค์นี่หนีไว้นั่นดิ
พี่พี่ตายแล้วนะ
คุณหนีบจนแน่นเลยอะ
คอมันคอดแล้วนะ
ผมแม่งยังใหญ่เลย
โอ้ยงูงูอะไรเนี่ย
งูสิงงูสิง
งูสิง
สิง
ตอนนี้งูชัยนาท
งูสิง
ไปไหนอะ
เอาไปไหน
จะเป็นสามเหลี่ยม
นู่น
ถุงปุ๋ยอะเอาถุงปุ๋ยมาใส่
แล้วก็ถูกันมาไม่
โอ้โหแล้วกว่าเราจะไปถึง
เอาถุงปุ๋ยใส่พงมีถุงปุ๋ยปะ
ทุบให้ตายไปเลย
แต่ผมว่าปล่อยมันก็ตายครับ
โหดจัง
ตอนนี้มันจะตายแล้วเนี่ย
ใช่เลย
ปากเบี้ยวแล้วเนี่ย มึงไม่ตายมึงก็เป็นอัมพาตเนี่ย
ตายว่ะพี่แบงค์หนีบตายอะ
ตายไหมตาย โอ้กำแค่เส้นเลือดขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอา
ไปเลยมันต้องเดี๋ยวมันก็มาใหม่
เอา เจ้าของบ้านสั่งทุบเอาประพงทุบ
เนี่ยกระสอบเอาเปล่า
เอาละมาก็ได้พี่แจ๋
ทุบแล้วก็ใส่กระสอบ
เดี๋ยวดูก่อนแล้วมันรั่วเปล่า
แต่มันไม่รอดแล้วเนี่ย
เอาไปปล่อยบ้านเดฟดีกว่า
เออเดี๋ยวไปแล้วก็ไปจับกันไปจับกัน
เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยกินไก่ผมหมดเลยเนี่ย
อุ้ยไก่เราเยอะเดี๋ยวไก่
มัน
นี่ครับกรรไกรครับ
เราลุม
ไก่อะเนี่ย
ฟิล์ม
มีสั้นมียาว เอาแหก
แล้วทำไงอะ
เอาหาใส่ไปก่อน
แทนที่จะเอาหัวใส่
แบงค์เอาหัวมาทำไมเล่า
กับมันพันกันเนี่ย เอ้า
เอา
เอาหางใส่ให้ได้ก่อน เอ้ยจะเอามือจะเอามือจับด้วย
จับเลยพี่เอา เออ
อ่ะ
หนึ่งสองละ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันออกมาด้วยเปล่า
อ่าไป
นั่นแหละไป
เดี๋ยวไปปล่อยกันมันกินกระต่ายเลยมั้งเนี่ยกระต่ายข้างถุงเนี่ย
แล้วแกหัวมาทั้งผมทำไม
ไปครับ
กระต่ายกินงู
เดี๋ยวเราไปปล่อยกัน ปล่อยสู่ธรรมชาติครับไม่อยากฆ่ามันนะใจบุญทั้งนั้นหน้าตาโหดแต่ใจบุญทั้งนั้น แต่ไกลใช้ได้ได้ผลจริงนะแต่หมดแล้ว
ได้ผลได้ผลได้อยู่ครับ
ไม่ได้ขายแล้ว ไม่ได้ขายแล้ว
ยัดนายขายรอบนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนสั่ง
อือ ไม่มีซื้อดิไม่มีขายดิที่ไม่ทำแล้วอะ
เนี่ยเนี่ยอันสั้นเนี่ยขายแน่น
เดี๋ยวโดนเขี้ยวอ่ะดิเนี่ย
นี่ครับจับจับน้องก็ปล่อยครับเขตวัดครับอภัยทานครับแต่ไม่ถึงวัดครับอย่าไปกัดพระนะเอาไว้ข้างทางแหละ ปล่อยสู่ธรรมชาติครับ ดูดิว่างูมันจะวิ่งไปหรือวิ่งกลับ เลื้อยดิ ไปแล้ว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  มันจะวิ่งมาหาพี่ว้ายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามไปดูตามไปดูตามไปดู ไปดูมันทำไมวะ ไปแล้วครับไปแล้ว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 ยังไม่หยุดเลย ยังไม่หยุดเลยกูยังไม่หยุดถ่ายเลย ไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ นู่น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  จะขับนี่ขับนี่ขับนี่ เฮ้ยหนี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 กูหนีกูหนี กูหนีว่ะ หนีหนีหนีมันหนีครับ มันก็กลัวตายครับ แต่กูไม่กลัวตายวะกลับดีกว่า นี่ครับ ไปแล้วบ๊ายบายงูจ๋า